ปลาช่อนแดดเดียวนะจ๊ะ เอาออกมาจากช่องฟิตแข็งปัง ยังทำอะไรไม่ได้นะจ๊ะ ต้องให้มันละลายน้ำแข็งก่อน ปลาช่อนปลาช่อนปลาช่อนแดดเดียว อันนี้ด้านหน้าของปลาช่อนแดดเดียวนะจ๊ะ เนื้อก็จะประมาณนี้นะจ๊ะ ปลาช่อนแดดเดียวสีสวย เขาก็จะแล่ก้างออกมาให้เราแล้วนะจ๊ะ เดี๋ยวเราก็จะเอาไปเข้าในหม้อทอดนะคะ หน่อย ปลาช่อนปลาช่อนปลาช่อนแดดเดียว ให้มันละลายน้ำแข็งเพราะว่ามันออกจากช่องฟิตมามันยังไม่ละลาย ไม่ได้เอาออกมาไว้ล่วงหน้านะคะ เพิ่งไปเห็นในช่องฟิต นี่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 นะ อันนี้คือด้านที่เขาผ่า ออกมาเป็นหนึ่งนะจ๊ะ อันนี้ก็คือนี่ กับด้านกับด้าน ปลาช่อนปลาช่อนปลาช่อนแดดเดียว อะไรอะไรไม่ไม่รู้ เพิ่งซื้อมาครั้งแรกนะจ๊ะ จากโรทัสโรทัส ด้านที่มีหนังนะจ๊ะนี่หนัง น้ำแข็งก็จะเริ่มละลายนะคะถ่ายไว้ทำคลิปหน่อยนะทำคลิปทำคลิป แปลกมาก ทำไมเขาต้องมาขึ้นอันนั้นกันแยะ วันนี้ จะกินปลาช่อนแดดเดียว เอาเวฟอย่างเดียวไม่ทำอย่างอื่นนะคะ นิดหน้า ในช่องฟิตก็จะเหลืออยู่ ปลากระพงกับอะไรแซลมอนแซลมอน วันนั้นซื้อปลาช่อนแดดเดียวมาแค่แพ็คเดียวนะจ๊ะ เดี๋ยวออกไปตลาดก็จะซื้อมาอีกนะคะ วันนี้มันไป ปลาช่อนปลาช่อนปลาช่อน ปลาช่อนปลาช่อนปลาช่อนนะจ๊ะ เดี๋ยวมาดูกันต่อโอ้ยเอาไปแล้วไปถ้าเอาเข้าไปเวฟแล้วเดี๋ยวจะถ่ายให้ดูใหม่นะจ๊ะ บ๊ายบายนะไปแล้วจ้า